สวัสดีทางเพจนะคะ แล้วก็ทาง YouTube ค่ะพี่กันมาไรให้ความรู้แล้วนะคะ ประจำเที่ยงครึ่งวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะอยู่กันประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ กับความรู้แล้วก็การตอบคำถามค่ะ วันนี้ก็มีหัวข้อนะคะ เรื่องของอาการโควิดในเด็กว่าแตกต่างอย่างไรกับเอ่ออาการไข้หวัดในเด็กธรรมดานะคะ แล้วก็ลูกน้อยนะคะจำเป็นจะต้องตรวจวัคซีนโควิดไหมนะคะเสี่ยงแบบไหนควรจะไปตรวจนะคะ เสี่ยงแบบไหนคือดูอาการ อันนี้เดี๋ยวพี่แกงก็จะมาอธิบายให้ฟังนะคะ เพราะมีคุณพ่อคุณแม่หลายท่านก็กังวลว่าลูกจะไปตรวจโควิด จะพาลูกไปตรวจโควิดดีไหมเนาะ โอเค เราจะใช้เวลา สี่สิบ นาทีของเราให้มีคุณค่า เดี๋ยวเรามาเริ่มหัวข้อกันเลยค่ะ สวัสดีทาง TikTok สี่สิบสี่ ท่านนะคะ เอาล่ะ ทีนี้โควิดในเด็กนะคะ พอดีเมื่อเช้ากันดูข่าวที่ว่าเริ่มมีเด็กที่ป่วยโควิดได้กลับบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องสองขวบที่อุ้มตุ๊กตาที่มีการแชร์หน้าเพจเนาะ หรือว่าที่เชียงใหม่เนาะ ก็เลยนึกขึ้นได้ว่า เอ้ย เดี๋ยวเรามาลองดูซิว่าว่าอาการโควิดในเด็กอะดูยังไงได้บ้าง แล้วมันต่างจากไข้หวัดยังไง เพราะบางทีมันแยกแยกยากนะคะ แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่พี่แกงกังวลคือ ช่วงนี้จะเข้าสู่หน้าฝนด้วยนะคะ โรคไข้หวัดใหญ่ไข้เอ่อไข้หวัดใหญ่ก็ไข้หวัดใหญ่เนาะกำลังจะมาคือมันอาจจะแยกกันยากนิดนึงนะคะ วันนี้พี่เจนก็เลยอาจจะอยากจะมาแบ่งปันความรู้ละกันนะคะ ก็ไปหาข้อมูลมาให้ อาจจะไม่ได้ใช่ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องโรคโควิดซะทีเดียวนะคะ แต่ก็อยากจะมาแบ่งปันกันเนาะ ทีนี้อาการ สมมุติว่าลูกเราเนี่ยอยู่เป็นจัดเป็นกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสี่ยงแต่อาจจะไม่ใช่เสี่ยงสูง ถ้าเสี่ยงสูงคือสัมผัสผู้ป่วยโควิด อย่างที่เชียงใหม่คืออยู่ในเนอร์เซอรี่ที่มีครูเป็นโควิดอย่างนั้นลูกเราสมควรจะต้องได้รับการตรวจโควิด เด็กเล็กแค่ไหนก็ตามพาไปตรวจได้นะคะ อันนี้จะตอบคำถามว่าลูกควรตรวจโควิดไหม แต่เผอิญว่าลูกเนี่ยไม่ใช่กลุ่มเสี่ยง ยังไม่ใช่กลุ่มเสี่ยง ยังไม่ใช่ผู้สัมผัสผู้ติดเชื้อโควิด เป็น เอ่อ เป็นวงรอบนอกนะคะ ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเราจะต้องสังเกตอาการลูก ต้องกักตัวลูกและสังเกตอาการลูกนะคะเพราะว่าอะไรทำไมถึงไม่แนะนำว่าทำไมถึงไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ ถ้าเราไม่ได้กลุ่มเสี่ยงสูงเนี่ยถึงไม่แนะนำไปตรวจโควิดนะคะ ถ้าไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูง ไม่ได้อยู่ในชุมชนแออัด อย่างเช่น ปัจจุบันเนี้ยถ้าอยู่ในกลุ่มชุมชนแออัด แล้วก็เป็นพื้นที่สีแดงเข้มเนี่ยก็คืออย่างคลองเตยอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขามีข่าวตอนนี้คลัสเตอร์คลองเตยอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะคว้านตรวจหมดเนาะ ถ้าอย่างนั้นนะลูกเราก็อาจจะได้ตรวจโควิดด้วยนะคะ แต่ในเด็กที่แบบอยู่วงรอบนอก ไม่ได้อยู่ในพื้นที่แออัด ไม่ได้เป็นผู้สัมผัสเชื้อโควิดเนี่ยให้เราสังเกตอาการ แต่ทีนี้คุณพ่อคุณแม่ถามพี่กันว่าเราจะสังเกตอาการอะไรบ้าง ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของหัวข้อนี้นะคะ การพาลูกไปตรวจโควิดโดยไม่จำเป็นเนี่ย บางทีมันก็จะทำให้อาจจะต้องไปรับเชื้อจากจุดนั้น เพราะว่า พื้นที่ตรวจโควิดเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ กลุ่มที่คนที่เสี่ยงสูงมารวมตัวกัน บางคนก็อาจจะแบบกลายเป็นไปรับเชื้อจากจุดนั้นถ้าไม่จำเป็นก็เลยว่าให้สังเกตอาการก่อนนะคะ โดยโดยอาการเนี่ยในเด็กเขาบอกว่าเด็กที่เป็นโควิดเนี่ยอาการรุนแรงเนี่ย ส่วนใหญ่มักไม่มีอาการรุนแรงเมื่อเทียบกับผู้ใหญ่นะคะแต่ว่านะคะก็มีแต่นะคะถ้าเป็นเด็กที่อายุน้อยกว่าหนึ่งปีค่ะ และก็ในผู้ที่มีโรคประจำตัวคือเด็กที่มีโรคประจำตัวโรคหัวใจโรคปอดภูมิคุ้มกันต่ำนะคะ หรือในเด็กที่คลอดก่อนกำหนดอย่างเงี้ยมากๆอย่างเงี้ยก็เป็นปัจจัยนะคะที่จะทำให้เกิดภาวะที่ทำให้โรคโควิดเนี่ย อาจจะทำให้เสียชีวิตได้เออนะคะทีนี้ ด้วยความที่โควิดก็คือมีตั้งแต่มีอาการ ไม่มีอาการจนถึงอาการรุนแรงปอดอักเสบจนถึงเสียชีวิตนะคะ อาการที่เราต้องสังเกตลูกน้อยของเรามีอะไรบ้างแล้วมันต่างกับไข้หวัดยังไงนะคะที่แกนำมาฝากนะคะ โดยทั่วไปเราก็ทราบว่าอาการโควิดนะคะตอนนี้ก็บอกว่ามีไข้ไอแห้งๆอ่อนเพลียปวดเมื่อยเนื้อตัวนะคะ จมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรสนะคะเจ็บคอปวดศีรษะ เอ่อรอบเอ่อรอบหลังเนี่ยก็มีเรื่องของผื่นผื่นตามผิวหนังนะคะอาจจะมีท้องเสียปวดท้องร่วมด้วยในระบบทางเดินอาหาร ทีนี้ข้อแตกต่างระหว่าง อาการโควิดกับไข้หวัดนะคะพี่กันกำลังพูดถึงไข้หวัดธรรมดานะที่ไม่ใช่ไข้หวัดใหญ่ไม่ใช่ อาร์ เอส วี ไม่ใช่ไม่ใช่ไข้เลือดออกอ่ะ ข้อแรกเลยถ้าลูกมีความเสี่ยงนะคะให้เราสังเกตคือภาวะไข้ ในผู้ป่วยโควิดหรือว่าในเด็กที่เป็นโควิดเนี่ยจะมีไข้สูง สามสิบเจ็ดจุดห้า เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า อยู่นานหลายวันในขณะที่เด็กที่เป็นไข้หวัดส่วนใหญ่จะมีไข้สูงกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า เนี่ยประมาณ สามถึงสี่ วันอาการจะค่อยๆดีขึ้นแต่ในโควิดเนี่ยคือยังไม่มีทีท่าจะดีขึ้นอ่า อาการที่สองค่ะอาการหายใจ ลำบากในเด็กที่เป็นโควิดเด็กจะมีการหายใจลำบากอาการหอบหายใจเร็ว ในขณะที่เด็กที่เป็นหวัด ไข้หวัดจะมีอาการหายใจไม่สะดวกค่ะคลืดคาดเหมือนมีน้ำมูก เยอะอย่างนั้นคืออาการไข้หวัดแล้วก็ส่วนใหญ่ถ้าในเด็กที่เป็นไข้หวัดเนี่ยอาการจะค่อยๆดีขึ้น สามสี่ วันก็จะหายแต่ถ้าเกิดโควิด ไม่หายง่ายๆถ้าไม่ได้รับการรักษานะคะ อาการที่สามจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่ได้รับรสอาการนี้นะคะจะเจอในผู้ป่วยโควิดจะไม่มีในผู้ป่วยไข้หวัดเออนะคะ อาการที่สี่ค่ะคลื่นไส้อาเจียนแล้วก็มีท้องเสียร่วมด้วยนะคะ ไข้หวัดเนี่ย จะไม่มีแบบคลื่นไส้อาเจียนหรือว่าท้องเสีย อาจจะมีอาเจียนกรณีที่ลูกมีเสมหะเยอะเหนียวอันนั้นมันสัมพันธ์กันอยู่แล้วว่าถ้าลูกมีเสมหะเยอะเหนียวเขาขากไม่ออกเขาก็จะอาเจียนหรืออ้วกออกมา ถ้าแบบถ้าแบบนั้นก็คือไม่ใช่โควิดก็คืออาเจียนจากภาวะเสมหะเหนียวนั่นเองค่ะ อาการที่ห้าค่ะ ผื่นตามตัว ผื่นตามตัวเป็นไข้หวัดไม่มีผื่นขึ้น ยกเว้นกรณีเป็นสาไข้ ถ้าเป็นสาไข้สังเกตว่าผื่นจะขึ้นหลังจากไข้หวัดเนี่ย หนึ่งถึงสอง วันค่ะ หลังจาก นาน หนึ่งถึงสอง วัน และผื่นจะขึ้นหลังจากไข้ลด ถ้าตัวร้อนแล้วมีผื่นอยู่อย่างเงี้ยไม่ใช่สาไข้ แต่ถ้าเกิดว่า ไข้ลดแล้วผื่นขึ้น เด็กเริ่มเริ่มมีอาการดีขึ้น แล้วก็มีผื่นเนี่ย แบบตามตัวแดงๆตามตัวนะคะ ทั้งตัวเนี่ยอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสาไข้เออแต่ว่าถ้าเป็นผื่นช่วงไข้สูงเนี่ยให้สันนิษฐานได้ว่าอาจจะเป็นโควิดนะคะ ถ้ารู้เป็นกลุ่มเสี่ยงเนาะ อาการที่หกนะคะ จะเห็นได้ชัดว่าเด็กที่เป็นโควิดจะมีการปวดเมื่อยตามตัว ในขณะที่เด็กที่เป็นไข้หวัดเนี่ยอาจจะมีปวดศีรษะ ปวดอาจจะปวดกล้ามเนื้อได้ แต่ก็ไม่ถึงกับปวดเมื่อยตามตัวนะคะ แต่อาการนี้มันอาจจะแยกยากกับในอาการไข้หวัดใหญ่ อืมอันนี้คือถ้าไข้หวัดใหญ่ก็จะมีเรื่องของปวดเมื่อยตามตัวนะคะ อาการที่เจ็ดค่ะ ไอมีเสมหะมีน้ำมูกเจ็บคอ โควิดก็มี ไข้หวัดก็มี แต่ไข้หวัดจะมีประมาณ สามถึงสี่ วัน และอาการจะค่อยๆดีขึ้น ในขณะที่โควิดนะคะ จะเป็นนานกว่านี้ และก็ถ้าจะถ้าจะหายก็คือต้องได้รับยา โอเคเนาะ อันนี้จะเป็นอาการที่พี่กัลรวบรวมมาให้ว่าไข้หวัดกับโควิดมันต่างกันยังไงนะคะ ทีนี้มันมีกรณีของโรงพยาบาลนครพิงค์นะคะ ที่เชียงใหม่นะคะ พี่กัลก็ขอยกกรณีนี้นะคะ โดยนำข้อมูลมาจากเพจโรงพยาบาลนครพิงค์นะคะ เอ่อทางโรงพยาบาลนครพิงค์ได้สรุปมานะคะว่า โควิดเชียงใหม่รอบนี้เขาจะเจอผู้ป่วยเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบสอง ปีนะคะ มากถึง เก้าสิบเก้า คนนะคะ คือถือว่าเป็นกลุ่มประชากรกลุ่มหนึ่งที่สามารถสรุปข้อมูลมาได้นะเอ่อโดยมีที่อายุน้อยสุดเนี่ย ยี่สิบสอง วัน น้อยมากเลยนะคะ อาการเด็ก ยี่สิบสอง วันเนี่ยอาการหนักด้วยเนาะ ทีนี้ จะเล่าให้ฟังว่าอาการโควิดเด็กส่วนใหญ่ที่ที่นครพิงค์เป็นยังไงเนาะ ก็คือมีระดับปานกลางนะคะ อาการระดับปานกลางคือเขาให้เป็นเกรดสีเหลือง แปด รายนะคะ หรือคิดเป็น เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่มีผลเอ็กซเรย์ อาการระดับปานกลางนะคะ หรือระดับสีเหลือง แปด ราย เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ คือมีผลเอ็กซเรย์ปอดปกติ ไม่มีอาการออกซิเจนในเลือดต่ำนะคะ ส่วนในเด็กหนึ่งรายที่มีภาวะออกซิเจนในเลือดต่ำและมีเด็กสองรายที่ไม่มีความเสี่ยงแต่มีแต่ไม่มี มีความเสี่ยงแต่ไม่มีอาการ ก็คืออาการน้อยนะคะ ทีนี้ เขาจะอันนี้คือรวบรวมเฉพาะเด็ก สิบสอง รายนะคะ สิบสอง รายหลัง คือเขามีผู้ป่วยเด็ก เก้าสิบเก้า ราย แต่สิ่งที่พี่กัลบอกเรื่องของอาการเนี่ยคือ สิบสอง รายหลังนี้นะคะ ก็จะพบว่ามีน้ำมูก แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะก็เป็นอาการส่วนใหญ่เลยเนาะ แล้วก็มีไข้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นก็มีอาการเล็กๆน้อยๆ คือถ่ายเหลว ทานได้ลดลง เล่นลดลงนะคะ แล้วก็ซึมมีผื่น อันนี้คืออาการที่อาจจะเจอได้บ้าง แต่ไม่ได้ว่าต้องเจอทุกคนนะคะ ในการป่วยของเด็ก สิบสอง รายล่าสุดของโรงพยาบาลนครพิงค์นะคะ ทีนี้ยังไงก็ตามอย่างที่พี่แกนบอกว่าอาการของโรคโควิดอาจจะแยกยากกับเรื่องของโรคไข้หวัดใหญ่กับ อาร์ เอส วี ถ้าลูกมีความเสี่ยง ถ้าลูกป่วยแล้วมีความเสี่ยงสูงนะคะ หรือว่าคนในครอบครัวมีผู้เป็นโควิด แล้วสมมุติว่าอย่างนี้ คนในครอบครัวนะคะ ไปสัมผัสผู้เสี่ยงสูง คุณแม่อาจจะไปสัมผัสผู้ ผู้เสี่ยงสูงคือผู้ที่ติดผู้ที่ สัมผัสกับผู้ติดเชื้อโควิด แต่คุณแม่เนี่ยตรวจแล้วยังไม่เป็น แต่ลูกนะคะ ซึ่งใกล้ชิดกับคุณแม่นะ แล้วเผอิญว่ามีอาการอย่างเงี้ย อันนี้ถ้ามีอาการเป็น เอ่อมีไข้สูงไปตรวจอย่างเงี้ยจำเป็นจะต้องบอกกับบุคลากรทางการแพทย์นะคะ ลูกอาจจะได้รับการตรวจด้วยนะคะ อ่าทีนี้ เรื่องของวัคซีนโควิดในเด็กก็เป็นอะไรที่มีคนถามพี่กันมาเยอะนะคะ คือในเด็กตอนนี้ก็ยังไม่มีคำแนะนำให้ฉีดวัคซีนโควิดนะคะ รู้สึกว่าทั้งทั่วโลกนะ ถ้าพี่กันไม่ได้ตกข่าวอะไรนะคะ ทั่วโลกเนี่ยยังไม่มีวัคซีนโควิดในเด็กนะคะ ซึ่งตอนนี้หลายประเทศกำลังเริ่มทำการศึกษาค่ะ โดยเฉพาะในประเทศจีนนะคะ เริ่มทำการศึกษาเพื่อทำวัคซีนป้องกันโควิดให้กับลูกนะคะ เราต้องเตรียมอัปเดตข้อมูล ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเริ่มมีข้อมูลว่าเออในเด็กเริ่มมีวัคซีนโควิดเราก็เตรียมรอนะคะ ว่าประเทศไทยเข้ามาเมื่อไหร่ แล้วก็จะได้พาลูกไปรับวัคซีนกันนะคะ <coughs> ก็โอเคเนาะสำหรับอาการสำหรับไข้หวัดกับอาการโควิดที่พี่กันนำมาฝากวันนี้นะคะ ขอบคุณวันนี้นะคะสำหรับการไลค์การแชร์นะคะ วันนี้พี่กันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ